10 อันดับผีไทยที่คนไทยรู้จักมากที่สุด อันดับ 10 กองกอย ผีป่าขาเดียว เขาว่าชอบดูดเลือด อันดับ 9 ผีอำ เงาทับตอนหลับ ขยับตัวไม่ได้ หลายคนเคยเจออาการ อันดับ 8 นางตะเคียน วิญญาณในต้นตะเคียนใหญ่ ทั้งให้โชค ทั้งหลอน อันดับ 7 กระหัง ผีผู้ชาย จำได้ไหม ที่ขี่กระด้ง อันดับ 6 นางตานี ผีสาวสวย ประจำดงกล้วยตานี ลึกลับ มีเสน่ห์ อันดับ 5 เปรต ตัวสูงโย่ง ปากเท่ารูเข็ม ภาพจำจากวัด จากคำสอน อันดับ 4 กุมารทอง เด็กน้อยผมจุก เรียกโชคลาภ ที่หลายบ้านมีบูชา รู้จักกันทั่ว อันดับ 3 ปอบ แค่ชื่อก็รู้เลย ผีสิง กินไส้ ตัวท็อปในหนังผี อันดับ 2 กระสือ เหลือแต่หัวกับไส้ลอย แสงวับวับตอนกลางคืน ภาพจำสุดสยอง ติดตามาก และอันดับ 1 แน่นอนที่สุด ยืนหนึ่งตลอดกาล แม่นาคพระโขนง ตำนานรักอมตะ ไม่มีใครไม่รู้จัก จริงๆ และคุณล่ะรู้จักผีอื่นอีกไหม